การท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั่วประเทศนะครับ หลังจากที่ปิดการท่องเที่ยวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับ กรมอุทยานแห่งชาติก็จะเปิด ให้มีการท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ทั่วประเทศนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติ ในพื้นที่บางส่วนของอุทยานแห่งชาตินะครับ อย่างเช่นนะครับพื้นที่บริเวณชายหาดนะครับ หาดปากเมง หาดหยงหลิง หาดเจ้าไหมนะครับถือว่าเป็นชายหาด หลักหรือชายหาดที่สำคัญที่อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับที่ จะให้มีการเปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้ามา ท่องเที่ยวในเขตอุทยานได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ครับ
แล้วมีการคัดกรองนักท่องเที่ยวไงบ้างครับ
ครับสำหรับการท่องเที่ยว New Normal นะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านได้ให้นโยบายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับคือเมื่อวานนี้นะครับให้ มอบนโยบายให้แก่หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะครับ เกี่ยวกับการ ท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติ สำคัญที่สุดครับต้องมีมาตรการนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จะต้องมีจุดคัดกรองที่ชัดเจนนะครับ การเข้าออกของนักท่องเที่ยวต้องมีมาตรการที่ เข้มข้น นะครับทุกคนเข้ามาต้องปฏิบัติตามตามแนวทางมาตรการป้องกันนะครับ ซึ่งในส่วนอุทยานแห่งชาติก็กำหนด จุดคัดกรองไว้สามหาดด้วยกันนะครับที่หาดปากเมง บริเวณที่ทำการอุทยานและหาดหยงหลิงนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก และก็ตั้งจุดคัดกรองเพื่อที่จะ เป็นการป้องกันเป็นหามาตรการที่ ป้องกันนะครับไม่ให้ เกิดการแพร่ระบาดของโรคนะครับ
สามารถลงเล่นน้ำทะเลได้ไหมครับ
ครับการท่องเที่ยวก็สามารถท่องเที่ยวตามชายหาด ในเขตอุทยานแห่งชาติได้นะครับครับ
เล่นน้ำทะเลได้นะฮะ แล้วในช่วงมรสุมเนี่ยอยากให้ท่านฝากเตือน ประชาชนนักท่องเที่ยวจะมาเดินทางมาจังหวัดตรังนะฮะ
ครับสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติบริเวณ ในทะเลนะครับตาม เกาะต่างๆอย่างเช่นเกาะกระดานหรือถ้ำมรกต เกาะแหวนเกาะเชือกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ หาดเจ้าไหมที่มีที่ มีการปิด การท่องเที่ยวประจำปีนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สามสิบกันยายนของทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวทางทะเล อุทยานแห่งชาติโดยกรมอุทยานแห่งชาติประกาศปิดการท่องเที่ยวเป็นเวลาสี่เดือนนะครับและจะเปิดให้มีการท่องเที่ยวทางทะเลหรือทั้งอุทยาน ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับ